คิดว่ากัมพูชานี่เอ่อไม่เปิดชายแดนไทยกัมพูชานี่ต้องตายอดตายแน่ ถามก่อน ประชาชน แทบจะทุกคนเลยนะคะ คือว่าไม่อยากให้เปิดเลย เพราะว่า เราเป็นฝ่ายที่นำเข้า เราก็มีศักดิ์ศรีมาก่อนนี้เราแบบหากินกันด้วยความเต็มใจเราก็ชอบใจสินค้าไทย แต่ว่าคนไทยไม่ให้ไม่ให้เกียรติเหยียดหยามตลอด ดูถูก ทุกอย่างสารพัด เรามีเงินเราจะไปซื้อประเทศไหนก็ได้ค่ะนำเข้านะคะ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มผลิตกันเองได้เยอะแล้ว แล้วก็อะไรที่เราเจ็บใจที่สุดคือว่ามีเงินซื้อแล้วเหมือน ไปขอฟรีๆอะค่ะ ถ้าคุณไม่เปิดก็ไม่เป็นไรปิดไปตลอดชีวิตไปเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดหรอกค่ะ เอาตามใจคุณนะคะเอาให้สะใจไปเลย แต่ลองไปทำกันเองคนที่มีธุรกิจกับประเทศกัมพูชาเขาจะรู้สึกยังไง ที่จริงอะตอนแรกมันไม่ได้บานปลายอะไรมากมายหรอกแต่ว่าคำเหยียดหยามของใครบางคนที่ออกมาเหยียดหยามมันกลายเป็นปมทำให้คนกัมพูชารับไม่ได้ที่จริงคนไทยก็มีคนดีที่แบบเเขาก็ค้าขายกันให้เกียรติกันมาตลอดอะ แต่คนที่ไม่ได้ประโยชน์จากชายแดนอะจะยุแยะให้มีสงครามให้ปิดแดน แล้วบอกว่าไม่ต้องการแต่จริงๆอะ เงินนำเข้าตั้งหลายพันล้าน เม็ดเงินเยอะมาก ที่ไหลไปที่ประเทศไทยอะ ตอนนี้มันเริ่มไหลไปประเทศอื่นนะแล้วก็เราก็ ใช้สินค้าของประเทศเรา ไม่อดตายค่ะปิดตลอดชีวิตไปเลยถ้าอยากจะปิดก็ปิดไปเลยตลอดชีวิต
สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ อินฟู กัมพูชานะครับท่านนี้นะครับ ก็ได้ออกมานะครับว่านะครับว่า เอ่ออยากปิดนะครับนะก็ปิดเลยนะครับนะ นะ ไม่ได้มีผลต่อนะครับนะ คนกัมพูชานะครับนะ การที่ปิดด่านนะครับนะ กัมพูชาเนี่ยยังมี ยังมีกินอยู่นะทุกคนนะ ทุกวันนี้นะนะกัมพูชาเนี่ย อินฟู จ่าบอยเนี่ยนะครับนะก็ได้ออกมา เปิดเผยนะครับนะว่า เอ่อ กัมพูชาเนี่ย ยังมี โรงงาน ที่ผลิต เครื่องดื่มนะอย่างเช่นโค้กนะทุกคนนะที่จ่าบอยเนี่ยมันได้ออกมา อวดนะครับนะว่าที่กัมพูชาเนี่ยมีโรงงานผลิต โค้กนะครับนะ กินเองได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวทุกคนไปดูคลิปนี้ด้วยกันเลยนะครับนะว่า ว่าไอ้จ่าบอยเนี่ยมันออกมาอวดนะครับนะว่าที่กัมพูชาเนี่ย ผลิตโค้กเองได้ด้วยนะครับนะ ไม่ต้องง้อประเทศไทยแล้วนะครับนะ นะครับนะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ด้วยกันเลยครับทุกคน ไอ้จ่าบอยเนี่ยมันได้ออกมา อวดนะทุกคนนะ
ไอ้บอย มึงมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์กูวะ
โรงงานโรงงานผลิตเนี่ย
และมันตั้งอยู่ที่ไหนวะ
ในบ้านกูเองนะในเขมรเนี่ยโรงงานในเขมรนะ
เป็นโรงงานผลิตอะไรของมึง
หนึ่งในโรงงานที่ผลิตเครื่องดื่มแล้วก็มีหลายยี่ห้อ
บ้านมึงเขาผลิตกันแบบนี้เหรอวะ
ประเทศเราจนเราก็ทำแบบจนๆเราก็ค่อยๆแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
และมันขายได้ไหมวะ
แต่ช่วงนี้แม่งโคตรขายดีว่ะ
กูเป็นกำลังใจให้ประชาชนคนบ้านมึงนะเว้ย
อร่อยไหมบอยโค้ก หือ โค้กผลิตเองอ่ะอร่อยไหมบอย ผลิตเองในประเทศอ่ะ ดูน่าอร่อยนะบอยนะ นะ แหม บอยบอกว่าประเทศกำลังจะพัฒนานะ ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะบอยนะ ไอ้บอยบอก เขาก็ผลิตกันแบบนี้แหละนะ ก็ ประเทศ กำลังจะพัฒนานะสนามบินก็ มีแล้วเออ โรงงานผลิตโค้กก็มีแล้ว เหลือโรงงานอะไรอีกนะบอยที่ยังไม่มีนะบอยนะ ก็ออกมาถ่ายให้คนไทยดูนะบอยเหลือโรงงานอะไรอีกนะบอยเนี่ยมาเล่าให้เอามาให้คนไทยดูได้เลยนะบอยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตภัณฑ์ครีมหรือครีมอาบน้ำอะไรนะบอย ก็เอามาให้คนไทยดูได้เลยนะนี่ผู้ชมเดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับคลิปของไอ้บอยนะทุกคนนะ
តោះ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 បងប្អូននាំសៀមមកមើលទៀតហើយមកមើលរោងចក្រខ្មែរយើងទៀតហើយนะ พวกมึงมาดูกันนะ ผามาดูอีกแล้วนะผามาดูโรงงาน โรงงานผลิต ครีมอาบน้ำ แชมพู ของเด็กของผู้ใหญ่ผงซักฟอก ก็คือเยอะแยะมากมายอ่ะคือเกี่ยวกับไอ้เครื่องแบบทำความสะอาดร่างกายกับไอ้พวกฟงพวกแฟบพวกอะไรนู่นนี่นั่นนะก็เหมือนที่บอกกันแหละคอยเป็นคอยไปนะอืม យើងនិយាយទៅគឺយើង
ក្លិនល្អស្អាត
រៀបចំបដាបដាណាធ្វើម៉េចទេព្រោះប្រទេសយើងទៅនឹង
ចានអីចឹងទៅ
ផុតពីសង្គ្រាមមកអញ្ចឹងយើងធ្វើបដាបដាណាម្ដងតិចម្ដងតិចអ
ពុកម៉ែបង
ញ្ចឹងអាណាដែលអាចកាត់បានគឺយើងកាត់ណា
ខ្មែរស្ថាបនិក
គ្រប់គ្រងផលិតផលខ្មែរយើងវិញเนาะ
ផលរបស់គាត់ហើយ
យកលុយ
មានក្លិន
លុយអ្នកក្រយើងអ្នកក្រគេឌីលយើងថាយើងអ្នកក្រប្រទេសសុំទានណា
ផលិតអត់ចង់
រងថ្ងៃហ្នឹងយកលុយទៅទិញគេទាំងដុំទាំងដុំហ្នឹងគឺអត់មើលឃើញតម្លៃយកមកហ្នឹងគេថាយើងអ្នកសុំទានហ្នឹងដល់អញ្ចឹងបើយើងអ្នកសុំទានយើងអ្នកក្រ
ឲ្យគេថា
យើងទិញទំនិញអ្នកក្រគ្នាយើងណោះបងប្អូនយល់មិនដែរណា
ឥឡូវនេះ
អឺណា
ពុកម៉ែបងប្អូននៅតែ
เห็นพวกมึงนี่
ព្រោះអីរោងចក្រនេះ
ชอบแบบพูดว่านะ
ហើយពុកម៉ែបង
ประเทศกูนี่มันไอ้ไอ้พวกคนจนนะไอ้พวก
ផលិតផលដែលចេញទៅ
ขอฐาน
ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ស្ប
ก็เป็นโอกาสดีนะกูว่านะคือแบบ ก็เก็บเงินนะ ยังไงก็ไปซื้อพวกมึงแล้วก็ก็พวกมึงก็ไม่ให้เกียรติอยู่แล้วเนาะ เอาไปซื้อกันในประเทศนะ พวกกูเนี่ยเป็นเป็นคนจนนะเพราะฉะนั้นก็ เอาเงินไปอุดหนุน ไปอุดหนุน คนจน เหมือนกันนะอุดหนุน ของที่ผลิตในประเทศตัวเองดีกว่าเนาะเออนี่โรงงานเนี่ยคือ standard นี่คือระดับโลกครับแล้วก็ โรงงานนี้ตั้งอยู่ที่กัมพูชา เจ้าของก็เป็นคนกัมพูชานะแล้วก็จ้างคนกัมพูชาทำงานตอนนี้เขามีรับสมัครด้วยนะใครที่มีประสบการณ์จากประเทศไทยทางด้านเนี้ย มาสมัครได้เลยโอ้โหใครที่มีแบบประสบการณ์ดีๆเนี่ยคือ เข้ามานี่คือ เงินดีแน่นอนนะ បងប្អូនដែលមានបទពិសោធន៍ពីថៃមកអាចទៅដាក់ពាក្យនៅនឹងបានអានឹងគឺខ្ញុំ យកវីដេអូមកពីបងអ៊ីតាមីទេគឺ យកមកបង្ហាញណាឲ្យគេដឹងថាស្រុកយើងអត់ពីគេគឺយើងអាចនៅបាន
เป็นยังไงครับทุกคนครับ ไอ้บอยนะครับมันก็ได้มาอวดนะครับ นะครับนะ มันบอกว่านะ ที่กัมพูชาเนี่ยเปิดโรงงานแล้วนะครับ มีผลิต โรงงานผลิต ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นนะครับนะครีมอาบน้ำหรือว่ายาสระผมอะไรต่างๆนานานะครับนะที่ไอ้บอยมันได้ออกมา โฆษณานะทุกคนนะที่ไอ้บอยมันได้ออกมา อวดคนไทยนะครับนะว่านะครับนะประเทศกัมพูชาเนี่ยมีแล้วนะครับโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์นะแล้วก็โรงงานผลิตเครื่องดื่มอย่างเช่นผลิตโค้ก นะทุกคนนะ ก็ ไอ้บอยเนี่ยมันก็ได้ออกมาอวดนะทุกคนนะ เป็นยังไงนะทุกคน นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับนะ ขอบคุณครับ